สวัสดีจ้า อะไร
กินแซ่บแม่บ้าค่ะ
จ้า กินแซ่บแบบแม่ขวัญจ้ามื้อนี้แม่ขวัญจะพามากินตำข้าวปุ้นจ้ะตำซั่ว
แมวแมวแมว
ลูกชิ้นปลาระเบิด จ้ะ
ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อปจ้ะ
แมว
ชีสบอล
อากินเลยจ้า กินเลยนะจ้ะ ขออนุญาตใช้มือแล้วจ้ะเด้อ
ไม่ต้องใจสม
จ้ะไม่ต้องใส่ส้อมจ้ะ อืม จับๆจ้ะ บ่ได้เห็นหน้ากันตั้งหลายมื้อเนาะจ้ะ
แม่กินบุญ แม่กินอันนี้ เพชรเด้อเพชรเด้อ
มาจ้ะ ก็หลายคนอยู่แต่บอกกล้าเอากล้องหน้าใหญ่คือกันพวก เต็มจอ
แม่แมวหิว เพชร แม่กินน้ำ
หาน้องไหม
แม่กินน้ำ
แล้ว ไม่บอกอย่าง
อืม
ลูกหลานหลายจ้ะเต็มจอ บ่ได้ทำคลิปสามมื้อจ้ะ ถ้าเป็นลูกกาดำนา
แม่มันเวท
มีกระติกบ่มีแก้ว
ยังก็ยัง
แล้วสีตามให้เนี่ยมา ไป ไป ไม่อยากกิน
เสียงลูกเสียงหลาน
แม่กินเถอะ
อืม
เอาฝาปิดก่อน กินแล้ว
ชีสจ้ะคุณนะ ตาแซ่บแท้ ฮ้อนฮ้อน อืม เทิงเผ็ดเทิงหอนจ้ะ จากเสียงแมว ครบถ้วน มีคนซอง
แม่เอามากิน
ย่างย่างไปเบิ่งทางหลังแม่แตงไปมันยังเห็นสัตว์
ยืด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  ยืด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  แม่ปติดติด ติด แม่เปิดกินได้นี่จ้านี่ เอา ไม่ใส่เลย เว้ยติด
ตำข้าวปุ้นจ้ะ เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ
แค่แม่ จานของมึง มา แม่อยู่ไหน เดี๋ยววังผิดเจอ ไปการป้อนแม่
ไปลูกกาดำนาจ้ะหน้าก็ดำดำ
ต้องทาครีม
ต้องทาครีมจ้ะ
น้ำจ้ะ แม่โปรดอยู่ทางนี้จ้ะ แม่เปิดนั่งนั่งเฉยๆให้บางมันเงา นี่นี่ นี่ เห็นว่ามันเบิดเงาเนี่ย
แก้วเด้อ
ชีส ชีสมัน อร่อยอร่อย อร่อย
อืม
ไก่ป๊อปไก่ป๊อปกับป๊อปไก่ป๊อป ไก่ป๊อปไก่ป๊อป
อืม
ไม่ใช่ งั้นไก่ป๊อปไก่ป๊อปแม่เจ็บปะ แม่เอาไก่ป๊อปให้นะ อยู่ปะ น้าปอนั่งสอบนะน้าปอ กระปั๊บ บับบับ อืมจ้าดินดิน ไก่ปั๊บ ไก่ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บแม่แม่กิน
หืม แมว
ได้น้อยกว่าจ้ะ
คอยเป็นเล็กน้อยจ้ะ
อืม อันนี้เด็กอยู่ทางหลัง ไปนะ ไม่แต่เสียงเบาจ้ะ อากินนี่แมวเบ๊กไปโอ้ยเห็นหน้าเลยแบบ
เล็กน้อย คุณนะ
แมว
เบิ่งจ้ะ
ป่า
ทั้งลูกทั้งหลาน
โอ้
จ้ะจ้ะ อิ่มแล้วจ้ะ
เกือบตายเลย
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้แม่ขวัญหน่อยเด้อจ้ะ ก็จะได้เป็นกำลังใจให้แม่ขวัญเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อๆไปจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ